สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้เราจะมารีแอควันนี้อารมณ์ไหน <laughs> ตอมอรีแอคก็รายการวันนี้อารมณ์ไหนนะครับผม EP แรกเลยเขาชวนแม็กนัทมาออกนะจ๊ะเราก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยอะไรยังไงเพราะว่าหลังไมค์ในกลุ่มพูดถึงกลุ่มใครที่จะแนะนำคอนเทนต์อะไรนะครับผมแนะนำตมหน่อยนะจ๊ะที่กลุ่มนี้ได้เลยนะครับผมมีทีมงานคอยดูอยู่ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีคนขอเข้ามาเรื่องวันนี้อารมณ์ไหนเนี่ยแหละเรามองก็อยากรู้จังเลยว่าเฮ้ยสนุกขนาดไหนนะอยากรู้จริงๆนะครับผมวันนี้เราก็เลยคิดว่า ไป React วันนี้อารมณ์ไหนกันเลยจ้า <laughs> ตอมอ React
ก่อนหน้าที่คุณจะเจอน้องนัทเนี่ยคุณไม่ได้เป็นแบบนี้เลยแต่พอวันนี้คุณมาเจอน้องนัทพูดได้ไหมว่าเต็มปากเลยไหมว่าน้องนัทเป็นคนเปลี่ยนให้คุณเป็นแบบนี้ขึ้น แล้วก็มีจุดจบแล้วตอนนี้เอ้ยจุดจบคุณอยู่ที่ใครจบที่นัทฮะ
ฮั่น
โอ้ยอยากรู้ว่าตอนครั้งแรกที่ได้แบบจุ๊บกันอะรู้สึกไง
จำไม่ได้อะครับลองได้ไหมลองได้ไหม
ว้าย
สวัสดีครับพวกเราวันนี้อารมณ์ไหน
อารมณ์ไหน
แน่นอนครับกับรายการวันนี้อารมณ์ไหนของเราเนี่ยก็เจอกับพิธีกรสุดหล่ออย่างผมนะครับป๊อปปี้ราชพงศ์อโนมกิติส่วนผู้หญิงสุดสวยท่านนี้คือ
Only you
ลูกเต้าเหล่าใครไหนมีใครทราบไม่มีหรอกลองบอกสิเป็นใคร
<laughs>
ซาแมนท่าเมลานี่โค้ดหรือจะเรียกว่าแซมมี่ก็ได้
จะมี
เฮ้ยหนูชื่ออะไรนะอนาคอนด้าซาเมนท่าเหรอ
แอฟริโค้ด
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่มีหรอกไม่รู้ความหมายหรอก
อ๋อคือพ่อไม่ตั้งให้เหรออ่ะไม่อยากรู้หรอกอ่ะแต่เดี๋ยวเราอยากรู้ว่าแขกรับเชิญเราวันนี้เป็นใครครับคุณแซมมี่
พ่อแม่ก็ตั้งให้ไง เออเรา จริง วันนี้เป็นมาจากเรื่องพี่อ่ะพี่ก็แนะนำเลย หนูไม่ได้สนิทขนาดนั้น
อ่ะเอ้ยเอ้าคุณไม่สนิทกับแขกรับเชิญได้ไง
สนิทแล้วไงตอนเนี้ย
ตอนนี้สนิทยัง
สนิทแล้ว
โอเค
สนิทกับเขาฝ่ายเดียว
ไม่ต้องพูดแขกอย่าเพิ่งพูดสิเขายังไม่รู้ว่าเป็นใครเอาละครับผมวันนี้แขกรับเชิญของเราได้เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นขอเกริ่นสักหน่อยนึงเขาเนี่ยมีการเล่นซีรีส์มาด้วยกันเนี่ยหลายเรื่องแล้วและเคมีของเขาเนี่ยถือว่าเป็นติด
อ่ะ ใช่
top 10 เลยของซีรีส์วายที่หลายๆคนรู้สึกว่าเฮ้ยต้องรู้จักแล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าที่มาที่ไปของเขาเป็นยังไงคนที่เป็นพระเอกเนี่ยจะเป็นแนวแบบว่าลุกหรูดูแพงสง่าแต่อีกคนนึงเนี่ยเป็นอีกหนึ่งหนุ่มตัวเล็กตัวน้อยน่าทะนุถนอมก็เลยต้องบอกว่าเขาเป็นอีกหนึ่งขวัญใจของแม่ๆทั้งหมามีอาเจ้มาม้าอาอึ้ม หรือว่าถ้าเรียกอย่างทุกอย่างก็คือเป็นทั้งพี่เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งหัวคะหัวขา
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปเคิร์ฟเขา
เพลงอะไรวะไม่ทันอ่ะ
อ้าวโอเคเสียเวลามากเกินไปแล้วงั้นเราขออนุญาตเรียนเชิญเข้าไปเลยดีกว่าครับคุณแม็กนัท
เย่ วู้ เออ น่ารัก พี่แม็กก็แบบ หล่อมากเลยน้องนัทก็น่ารักอุ้ยโอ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 ้ย ทำอะไรกันอ่ะ ทำอะไรกันอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยนั่งสินั่งสินั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งดีกว่านั่งดีกว่า
พี่แม็กดีมากเลย
เห็นใบหน้าอันหล่อเหลาของพี่
ไปหลงรักอะไรกันขนาดนั้นเนี่ย
เออ
แล้วสิว่าไงรัชพงศ์
เออชื่อจริงชื่ออะไรครับ
กรทัศน์
เฮ้ยทำไมนี่เป็นประเด็นเลยนะอยากรู้ทำไมถึงเปลี่ยนชื่อ
เบื่อแล้วสลัน
เบื่อแล้วสลันก็เลยเปลี่ยนเป็นกรทัศน์แล้วอีก2 ปีข้างหน้าจะเปลี่ยนอีกไหม
ไม่เปลี่ยนแล้วใช้ชื่อนี้ไปก่อน
อ๋อไม่เบื่อเหรอ นี่แพ้ไม่ใครฟังครับเนี่ย
ก็รายการมันก็คือแพ้ อะไรนะใช่ไหมท่า
อ๋อมันคือที่มาของไดโนกรทั
วันนี้ในรายการของเรานะฮะเราจะต้องมีเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือการจับอารมณ์ mood นี้วันนี้อารมณ์ไหน
เออ
สองคนครับอ่ะเราขอเบิกฉลากหน่อยแล้วกัน
เราให้เลือก
อ่ะคุณแซมมี่เชิญเลยครับให้เลือกตัวเลข
2 3
ครับนายเลือกก่อน
นั้นเลือกก่อนเพิ่งไปออกรายการนี่มาหัวท้ายได้ก่อน เขาบอกหัวกับท้ายจะไม่ค่อยดีถ้าผมเอากลางกันเอาเบอร์2ครับ
เออ
เบอร์2ครับอ่ะคุณนัทเดี๋ยวถือไว้ในมือก่อนนะ
นัทเลือกให้พี่หน่อย1 กับ 3
งั้นเอาเป็น1แล้วกันเพราะอยากให้เป็นคนแรก
เออ
อยากเป็นคนเดียวได้ไหม
มึงเป็นไรเอาไป
เออไปเด็ดกัน
ไม่ได้ take me out เอาละงั้นคุณแม็กเปิดก่อนเลยคุณนี่คุณได้อารมณ์ไหน
อะไรอะง่วง
ได้ง่วงครับคุณแม็กได้ง่วง
นี่คือทั้งชั่วโมงเป็นแบบนี้
ไม่เอาสองคำถามแรกที่ถามเกี่ยวกับตัวคุณจะแบบใช้ feel ง่วงหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะคัดให้คุณกลายเป็นคนปกติได้เลย
อ่า
โอเคนะอ่ะคุณนัทครับ
ของผมเบอร์2นะครับออกมาเป็นนี่ครับ
เกลียวกลา
ว้าว
นี่ถือว่าตรงข้ามกับความเป็นเขาเลยนะถ้ามุมมองนั้นจะแบบดูเรียบร้อยดูเป็นน้องตัวเล็กๆอ่ะเดี๋ยวผมจะให้จังหวะคุณเลยนะ3 2 1 action ครับ
เฮ้ย
อุ้ย
มานอนทำไมวะ เฮ้ย ก็รู้นี่ว่าไม่ชอบให้คนมาเกาะแก
เออเออ
อันนี้คือเป็น mood ของการสัมภาษณ์ของเราในช่วง
ส่วนตัวเหมือนส่วนตัว เออ
ไปยืนเต้นตามสี
รู้เลยคลิปไหนเนี่ยผมดูมันดี
คุณเองอ่ะโอเคงั้นเริ่มคำถามแรกเลยคุณแซมมี่ครับ
รู้เลยคลิปไหน
รู้เลยว่าที่มาที่ไปของแต่ละคนเป็นยังไงเหมือนเล่าประวัติตัวเองให้ฟังคร่าวๆ
เอางี้ด้วยความที่สัมภาษณ์จะได้แบบว่ามีความสนุกไปด้วยงั้นเราเกี่ยวกาดไปด้วยถามใครแล้วเกี่ยวกาด
เออต้องเกี่ยวกาดไปด้วยนะจังหวะนี้ต้องเกี่ยวกาดไปด้วย
อ่ะเริ่ม
ตั้งแต่เด็กจนโต เกิดมาไง
เกิดมายังไงหรอ
หนูแดกกันไม่เชี่ยนเหมือนลูก
เรา inner แล้วนะเรา inner แล้วเกิดมายังไงหรอ เกิดมาจากท้องแม่ไง แม่ให้กำเนิดมา
อ๋อ
น้องเหมือน ชิสุชิโอชิ
ชิวาว่า
เออ
ชิวาว่าความเกรี้ยวกราดของเราเนี่ย
ชิหัวหัว
สมัยเด็กเราโตมาแบบไหน
เออ
คือมาจากท้องแม่แล้วยังไงต่อ
ก็แม่ก็เลี้ยงมาไงส่งค่าเรียนพาไปเข้าโรงเรียนอนุบาลไง พอเรียนจบอนุบาลแม่ก็พาไปเรียนประถมต่อแล้วก็เข้าโรงเรียนอัสสัมชัญไงเรียนจบมัธยมก็กลับมาเรียนมหาลัยไงทำภาษาไง
เกี่ยวกาด
อ๋อ แสดงว่าเราไปช่วยโรงเรียนสิงคโปร์ใช่ไหมแล้วก็
นานไหมอ่ะ
กลับมาทำงาน
เรียนประมาณเกือบ4 ปี
เรียนเช้าเย็นก็กลับ
มาก
เรียนเช้าตกเย็นก็กลับ
เช้าตกเย็นก็กลับ
เรื่องไม่มีอะไรสนใจมึงเลยพี่แม็กเลยอ่ะ
ดีแล้ว นั่งรายการไปเลยนอนนี่แหละนั่นแหละ
โอเคโอเค
แสดงว่าเราเคยไปต่างประเทศมาก่อน แล้วก็มาอยู่ที่ประเทศไทย อันนี้คือแต่เด็กจนโต
ครับ
นะเดี๋ยวเราจะมาถามถึงตอนเข้าวงการด้วย คุณแม็ก อาการการง่วงนอนของคุณตอนนี้นะครับเล่าให้ฟังหน่อย คุณเติบโตมาในรูปแบบไหน ว่ามึงไม่ได้แสดงว่าอันนี้มึงจริง มึงง่วงจริงเลยนะ
ฉันจะหาวตาม
โอ้มึงหาวถึงพรุ่งนี้เลยไหม
โอ้นี่หาวหนักกว่าผมในคลิปอีก
จะหุบไปไหนเนี่ย
โอ้โหการแทบค้าง
โอ้ หาวอยู่ลูกบวชได้แล้วเมื่อกี้
เขาเรียกว่าจัดเต็ม inner จัดเต็ม เริ่มจากตรงไหน
เอาตั้งแต่ตอนนี้คุณอยู่ในท้องพ่อเลย แล้วค่อยเข้าท้องแม่
ด้วย
เอามาเป็นคุณที่แข็งแรงที่สุด
แรงมาก
เอาตัดตรงนั้นไปก่อนเลยถือว่ากอเลยแล้วกัน
อ่ะกอ
ก็ไม่มีอะไรฮะ แล้วก็เรียนปกติเลย มันก็เป็นชีวิตวัยรุ่นธรรมดาฮะ แล้วก็เข้ามหาลัย พอเข้ามหาลัยได้สักพักหนึ่งก็มาทำดูมันดี
เขาบอกสมัยก่อนที่คุณเกเรมากเลย
ไม่เชิงเกเรครับเขาเรียกว่าใช้ชีวิตวัยรุ่นมากกว่า
มันยังไงมันยังไง
ถึงว่าก็เรียนวิศวะไง เรียนวิศวะใช่ไหม ก็มีแต่เพื่อนแบบพวกวิศวะอะไรอย่างงี้ก็เฮฮาปาร์ตี้ไปปกติ
เขาบอกว่าคุณเคยมีเรื่องกับเด็กวิศวะด้วยกันด้วยเหรอ
จริงเหรอ
ไม่อะมันก็เหมือนเข้าใจผิดกันนิดหน่อยฮะผมก็แค่แบบพวกเยอะก็ไป แต่ถ้าไม่มีพวกผมก็กลับบ้าน
11นี่คุณไหวไหม
ผมสบาย
คือเรามาหนึ่ง
เรา10
เรา10กับลุง
บวกผมเป็น11ด้วยซ้ำผมเลยสู้
เออ
นี่คุณง่วงแล้วหัวไวจริงเลยผมชอบมากนะอันนี้เป็นเรื่องล้อเล่นนะจริงๆแล้ว
แล้วตอนเข้าวงการอ่ะเข้ามากันยังไงแต่ละคน
ผมก็มีผู้ใหญ่ใจดีติดต่อมาครับผมติดต่อมาหาผมผ่านทาง direct message อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยจริงเหรอ
ก่อนหน้านี้เราเป็นนักดนตรีมาก่อนด้วยก่อนที่จะมาเข้าวงการจริงๆ
ใช่ครับ คือตัวผมคือชอบเล่นดนตรีอยู่แล้วครับผมแล้วก็เหมือนมีพี่คนหนึ่งเขามาชวนเราแบบว่าไปฟอร์มทำเป็นวงเล่นๆสนุกสนุกกันเลยครับ ชื่อวงจตุรมิตรแดงครับผม
เออ
สี่ตุลมิตร
สำคัญไง
นี่ก็คือเป็นที่มาก่อนที่จะเข้าวงการจริงๆ คุณแม็กซ์ล่ะ
ครับ
คุณทำดูมันดีมาก่อนเลย ในยุคแรกนี่คุณเข้ามาในอยู่ดูมันดีได้ยังไง
ดูมันดีแรกเลยเหรอคะ
นี่รุ่นแรกเลย
ที่แบบว่าได้เข้ามาตรง
คนแรก
รุ่นแรก
คนแรกดูมัน
พร้อมกัน
จริง ๆ คนแรกเลย
ตอนแรกก็คือเหมือนแค่โฆษณาปกติ เราก็เรียนไปด้วย แล้วก็มาเข้ามีโอกาสได้เข้ามาดูมันดี ก็เลยมาถึงทุกวันนี้ครับตอนแรกก็เป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมก็เป็นแบบรายการท่องเที่ยวปกติก็ไม่คิดว่าจะมาทำซีรีส์ตรงนี้เหมือนกัน แต่เราก็เห็นว่าเป็นโอกาสที่ดีและคิดว่ามันกำลังจะมาประเทศไทยก็เลย มีโอกาสลองทำก็ทำมาด้วยกันนะทำมาเรื่อยๆ
เพราะแล้วน้องน้องนัทเข้ามาก็รุ่นประมาณรุ่นสองรุ่นสองเออรุ่นสองผมเคยเจอเรื่องราวหนึ่งเขาบอกว่าก่อนหน้าที่คุณจะเจอน้องนัทเนี่ยคุณไม่ได้เป็นแบบนี้เลยผมรู้เลยว่าคุณไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยแต่พอวันเนี้ยคุณมาเจอน้องนัทพูดได้ไหมว่าเต็มปากเลยไหมว่าน้องนัทเป็นคนเปลี่ยนให้คุณเป็นแบบนี้ทุกวันนี้
ก็ผมส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่ง
ว้าว
โอ้โห
เติมเต็มกันแล้วกัน
เติมเต็มกันละก
คือัเอาตรงๆพอเล่นเรื่องแรก
น
Where Are You ใช่ป่ะ
แต่ดีจริง
มันก็ยังไม่ได้แบบเหมือนเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานอะมันก็มีหลาย ๆ อย่างที่ยังใหม่กันอยู่ยังเกรงยังอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอใช้เวลาทำกิจกรรมร่วมกันไปญี่ปุ่นด้วยกันถ่ายซีรีส์ทำงานเจอหน้ากันบ่อย
สนิทกันมาก
สนิทกันมากขึ้นๆเหมือนกับทุกอย่างมันทำโดยอัตโนมัติอะออกมาจากจิตใจจริง
รู้จักกันมากขึ้น
ๆ อะไรเงี้ยว่าแบบเราอยากดูแลเราอยากแบบtake care เราอยากจะแบบเหมือนเวลาไปงานไปไหนอย่างเงี้ยเราก็จะคอยดูแบบความเรียบร้อยดูอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่อยากให้ใครมาว่านัดก็อยากดูแลอะไรเงี้ย
เขาไม่ว่านั้นหรอกส่วนใหญ่แล้ว
ว่าใครฮะ
เขาว่าคุณเนี่ย
ดูแลไม่ดีอะไรเงี้ย
ไม่แต่คุณดูแลดี ดีจนแบบผิดหูผิดตาด้วยซ้ำผมรู้สึกว่าบางทีแบบว่าจริงๆแล้วการที่มีคนหนึ่งมาเติมเต็ม มันอาจจะทำให้ความรู้สึกหรือการใช้ชีวิตของคุณมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
ใช่เหมือนแบบพออยู่ไปเรื่อยความรู้สึกมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
มันเปลี่ยนคนเราเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาแหละเนาะทุกคนเนาะ
อันนี้เป็นเรื่องราวคร่าวๆ ตอนที่เจอกันตอนที่คนหนึงเข้ามาเติมเต็มชีวิตของกันและกันเข้าเรื่องซีรีส์บ้าง
เออหลังจากแบบว่ารู้ว่าต้องได้รับเล่นด้วยกันรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกว่านัดเด็กตอนนั้นเด็กมากเลยประมาณ10 16 17ป่ะ
ใช่ประมาณ16 17
ใช่ แล้วผมแบบผม20 25มั้ง9ปี
9ปี
ประมาณนั้นอะก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้แบบขี้อายไม่มั่นใจ
พอๆกับพอๆกับ
แต่พอได้มารู้จักสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วที่เขาเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าเหมือนเขากดดันตัวเองอ่ะเขาไม่รู้ว่าเขาจะเข้ากับพี่ๆได้ไหมเข้ากับพวกเราได้ไหมอะไรเงี้ยพอมันรู้จักกันมากขึ้นอะนะเราก็แบบเปิดรับใจรับทุกคนอะ
ซีนุนิว
ด้วยความที่น้าเด็กสุดด้วยแล้วก็เข้ามาคือเจอแต่แบบพี่ๆรุ่นใหญ่ ๆ เลย
ใช่ตอนเป็นน้องบลู
อาจจะมีความเกรงในการทำงานด้วยแล้วก็มันเป็นแบบซีรีส์เรื่องแรกของนัทเลยอะไรเงี้ยครับทุกอย่างมันใหม่ไปหมดเลย
น้อง บลูน่ารักน่ารัก
มันก็เลยแบบเหมือนต้องมีเวลาให้เราได้ปรับจูนปรับตัวบ้างอะไรเงี้ยครับ
ในมุมกลับกันล่ะวันที่นัดเจอพี่แม็กครั้งแรก
ประทับใจไหม
ครับผมก็รู้สึกว่า
เออ
เป็นคนที่แบบว่า <laughs> ก็จะแบบมีความแบบเจ้าเล่ห์อย่างนี้แล้วก็ดูเป็นคนแบบดูเป็นผู้ชายแบบร้ายกาจนิดนึง
เออ
ไม่ใช่ผู้ชายแบบธรรมดา
เออ ฮาไรกาแฮร์รี่พอตเตอร์
ที่เราจะมองตาเขาแล้วเราก็รู้เลยว่าเขาคิดอะไรอะครับ
ถ้าส่งแรกเลยนะว่าเขาเจ้าชู้
คือพี่เขาอะครับเป็นคนที่แบบว่าตั้งแต่เกิดมานี่ไม่เคยจีบใครไม่ติด
เออ
คือถ้า
ใช้คำว่าแม็กกี้100%
เขาเคยมาขิงกับผมอยู่เขาบอกว่าเนี่ยคือทางชีวิตพี่นะพี่ไม่เคยจีบใครไม่ติดเลยอะ
เออ
ไม่เคยไง
ผมไม่เคยจีบใครเลย
ใช่ฮะแล้วก็มีจุดจบแล้วตอนเนี้ย
เอ้ยจบคุณอยู่ที่ใครเอ้ยจบคุณอยู่ที่ใคร
จบที่นัทฮะ
เออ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 เอาสิ ไปเดทกัน
โอ้ยนี่มันแบบว่า
จบแล้วไม่ต้องเราไม่ต้องชมอะไรแล้ว
ผู้ชายเจ้าชู้นี่อย่างนี้แหละครับผม
ง่วง
ง่วงไม่ออกแล้วง่วงไงแล้ว
เดี๋ยวนะ
ตอนนี้คือจุดเริ่มต้นในมุมมองที่ว่า
ความสัมพันธ์มันเป็นยังไงนะ
ทำให้เราเป็น
ฮะ มันจะเยอะไปแล้วนะความสัมพันธ์เนี่ย
จากในเรื่อง Why Are You the Series นี่แหละครับผมเพราะว่าตอนนั้นคือเหมือนเรามีโอกาสได้แบบมาเวิร์กช็อปครับแล้วก็พอได้เจอกันเลยนะครับได้มีการแบบไปถ่ายรูป photoshoot wallpaper ด้วยกัน แล้วเหมือนพี่ออฟเขาก็ได้ปล่อยตัวแบบวอลเปเปอร์แล้วทีเนี้ยมันมีกระแสจากแฟนๆว่าแบบเขาเห็นแบบว่าเคมีเราสองคนแบบว่าเข้ากันได้ดีนะครับแบบดูมีความเป็นแบบพี่ตัวโตกับน้องตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ย แฟนคลับเขาก็เลยเหมือนเรียกร้องกับทางพี่ออฟว่าแบบอยากให้เป็นคู่กันอะไรอย่างนี้
โอ้ยงั้นแสดงว่าแฟนคลับนี่คือช่วยนะอยากรู้ว่าตั้งแต่แบบแฟนคลับจับจิ้นจนเราได้เล่นซีรีส์ด้วยกันเนี่ยหลังจากนั้นเรามีผลงานร่วมกันอีกไหม
ถ้าเกิดจากผลงานแรกจนถึงปัจจุบันก็จะมี4เรื่องแล้วครับ
อ่ะ4เรื่องที่ผ่านมา Why You เรื่องแรกเรื่องที่2ก็คือ
เผลอหรือตั้งใจ Close Friend the Series
Close Friend
เพลงของพี่อิงค์วรันธรเพลงของอิงค์วรันธรอ่ะอันที่3
ที่3เป็น
Y Destiny ของ Y Des ครับแล้วก็เรื่องล่าสุดก็คือนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะครับพี่อี้กับคนเดียว
ครับ
อ๋อ4เรื่อง
ครับ
ดังนั้นถือว่าด้วยระยะเวลาทั้งหมดกี่ปี
Why You ตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
Why You มาตั้งแต่โควิดรอบแรก
ก็
2 ปี
ครึ่งกับ
2 ปีครึ่ง
ประมาณนั้น
ซึ่งอายุอะไรการอยู่ร่วมกันของคุณแสดงว่าถือเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันยาวนานมาก
ใช่
สถานะตั้งแต่วันแรกวันแรกเลยที่เริ่มเล่นซีรีส์วันแรกไม่ได้ตรงนี้วันแรกจนถึงตอน
แรกต้องนี้ดิ
วันแรกจนถึง
วันนี้
วันนี้
อะไรกันเนี่ย
ให้คำถามกูถามอะไรวะ
คบกันมาเนี่ยอารมณ์ไหน
อารมณ์ไหนแล้ว พัฒนา
ได้ทีแล้ว
มาถึงจุดไหนแล้ว
ขี้แพ้ไหลเลย
คือตอนแรกเป็นคนที่แบบเพิ่งเริ่มรู้จักกันใช่ป่ะแล้วก็ไล่ระดับมาเลยว่าเป็นพี่น้องแล้วก็พี่น้องพี่น้องพี่น้องตอนนี้ก็ยังเป็นพี่น้องกันอยู่
แค่แบบว่าการปฏิบัติหรือว่าความรู้สึกอาจจะ
ไม่เหมือนกัน
อาจจะไม่เหมือนตอนแรกๆที่แบบรู้จักกันนี่ครับ
เดี๋ยวนี้มองตาก็รู้ใจแล้วฮะ รู้แล้วว่าต้องการอะไร
อยากรู้ว่าตอนครั้งแรกที่ได้แบบจุ๊บกันอ่ะ
อุ้ยจุ๊บ
รู้สึกไง
ให้พี่แม็กตอบก่อนแล้วกัน
จำไม่ได้อะครับลองได้ไหม
อุ้ย
ผมให้นะผมเอาผมตอบเลยเอานี่ผมให้เลย
คือเอาตรงๆนะเรารู้อยู่แล้วว่าเรามันก็ต้องมีอะไรแบบนี้ใช่ไหมเพราะเรามาอยู่ตรงนี้แล้วผมคิดว่ามันก็สมมุติถ้าเรารู้สึกเราแบบชอบใครรักใครหรือเอ็นดูใครแล้วพอมีเรื่อง kiss scene กันหรือว่า NC เงี้ยมันก็เป็นเรื่องของอารมณ์ในฉากนั้นแล้วเราก็ถือว่าเราโอเคนะเรา happy นะในการที่เล่นแล้วออกมาดีคนชอบเราก็ happy มากกว่าเดิม
อ่ะก็คืออันนี้เป็นตอนที่ซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ คนอินมากแล้วคนชอบมากบอกเลยคู่รองไม่ต่างกับคู่หลักแต่พอมาเป็นถึงซีรีส์ดื้อเฮีย จะมีให้เราดูได้ไหม
อยากให้มี
ใช่เราไม่รู้ว่าจะมีซีรีส์เรื่องนี้เกิดขึ้นไหมแต่ว่าตัวเราสองคนแล้วก็พี่ๆทีมงานหลายๆคนก็คืออยากให้มีมากๆนะครับ
จริงๆแล้วทุกคนอยากให้มีฮะเราจะเต็มที่มากกว่าเดิมครับ เพราะว่าทุกวันนี้เราตื่นขึ้นมาปณิธานของเราทุกวันที่ตื่นคือเราจะทำให้ดีกว่าเมื่อวานครับ
เห็นว่าได้ข่าวช่วงนี้คือไปทำคอนเทนต์ที่บ้านน้องนัทบ่อยเหรอพี่
จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากว่าหาอะไรเล่นกันนะดีแล้วก็ให้คนที่ติดตามเราเนี่ยได้มีส่วนร่วมด้วยเราก็เลยลงรูปแล้วกันลงรูปว่าภายใน 24 ชั่วโมงเนี่ยใครคนกดไลค์คนกดถูกใจมากกว่ากัน แล้วคนชนะเนี่ยสามารถขออะไรก็ได้หนึ่งอย่างจากคนที่แพ้
โอ้ยฉันไม่รู้เลยอ่ะ
ผมก็เลยขอไปนอนบ้านน้องนัทอาทิตย์ละ1วัน แล้วก็กะว่าอาทิตย์ละ1วันเนี่ยเราก็จะทำอะไรกันแบบสนุกๆให้คนได้แบบได้มีส่วนร่วมบังเอิญวันนั้นไปวันเสาร์พอดี ก็ไปดู react ให้เฮีย
แล้วก็แบบช่วงแบบซีนสำคัญของเรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็มา react กัน
ร้องเพลง cover นัดดีกีตาร์ผมก็ร้องงูเปล่าไป
ก็ตามสไตล์เราเราไม่ได้ร้องเก่งอยู่แล้ว
ได้พอได้
มึงเป็นอะไร
เอา
พอได้มา
พี่เขา
ผมยอมเล่น
นั้นไม่อยู่แค่นี้
อ่ะกอดไว้ให้ผมให้คุณกอดไว้เลยให้คุณกอดไว้เลย แต่ผมมีอีกหนึ่งคำถามที่แบบเป็นประเด็นที่แบบว่าหลายคนถามมาเยอะมาก
ครับ
เขาบอกว่าคุณไม่คู่ควรกับน้องนัท
โอ้จริงๆอยู่ที่ใครตัดสินแต่ว่าเราต้องรู้ตัวเองเราต้องรู้ตัวเองว่าน้องนัทเนี่ยอายุน้อยกว่าผมเยอะในอนาคตนี่ยังเรียนไม่จบมหาลัยเลยผมจะเข้าเลข3แล้วคลาสสิกยังแจ๋วนะ
เคยดู
โอเคฮะแล้วก็เราต้องคิดว่าเราทำยังไงให้เราอ่ะเป็นคนที่แบบเหมือน support เขาหรือว่าเป็นคนที่สามารถอยู่ข้างๆเขาแล้วเขารู้สึก
daddy อะ daddy มากเลย
ช่วยเขาได้มากที่สุดมากกว่าทำยังไงดีในเหตุการณ์นั้นๆอะไรเงี้ยแล้วก็ผมก็สามารถแนะนำอะไรเขาได้ผมก็จะทำให้ได้ดีที่สุด
เอานั้นถือเป็นการตอบคำถามที่เกิดขึ้นอ่ะโอเคครับอันนี้เป็นเรื่องราวของคุณทั้งสองคน ต่อไปนี่จะเป็นคำถามจากทางบ้านแล้วแต่ระหว่างตอบเนี่ยมีกฎอยู่ข้อนึงคุณต้องมองตากันแล้วตอบ
ได้
อ่ะคำถามทางบ้านครับคุณแซมมี่
จะตอบเขาเนาะ
นี่ให้มองตาเลยนะนี่เริ่มถามนะ
เขินเลยอ่ะ
คำถามแรกนะคะคำถามจากคุณเสือชายเย็น ถ้าพี่แม็กน้องนัทต้องไปทำงานกันคนละที่แบบเดินทางไกลๆอะค่ะพี่แม็กจะให้อะไรนัทเป็นสิ่งแทนใจ
อ่ะลองมองตากันแล้วตอบครับว่าอยากจะให้อะไรเป็นของแทนใจตอนที่คุณตายไปแล้ว
อันนั้นดูต่างหน้า
อ๋อ
ไปทำงานสิโว้ย
อยากให้เสื้อคลุมแล้วกันให้เพราะว่าเวลารู้สึกแบบลมแรงหนาว อะไรเงี้ยก็เอาเสื้อที่ใส่
ให้เป็นกระเป๋าตังค์ไว้แล้วกันครับ
อุ้ย
อุ้ยแล้วให้ตังค์ในนั้นได้ไหมสำคัญนะ
ไม่ใช่ไม่ให้แต่ว่าเดี๋ยวพอเขากลับมาเราจะทวงกระเป๋าตังค์คืนแล้วก็ทุกๆบาททุกๆสตางค์ที่เข้ากระเป๋าตังค์ใบนี้ก็คือจะเป็นของเรา
เขาเรียกตบทรัพย์
เดี๋ยวนะ ตอนแรกเราก็นึกมาเวซึ้งแบบว่า เฮ้ย เราอยากให้ของที่สำคัญที่สุดกับของเราไปกับเขา แล้ววันหนึ่งเขาต้องมาคืนเราแน่นอน เพราะมันเป็นของสำคัญไงไม่ใช่ ให้เขาเอากระเป๋าตังค์เนี่ย ไปหาเงินใส่เยอะๆ แล้วก็เอากลับมาให้เรา ถือว่าความคิดดี
ใช่
feel แม่บ้านเวอร์
แบบซับแบบดูดีแบบแยบยล
แบบแยบยล
โอเคโอเคไม่ต้องพูด ต่อเลยครับ
คำถามที่สองเลยนะ จากคนรอดื้อเฮีย
เออ
ถามว่าเคยโกรธกันแบบจริงๆจังๆไหมแล้วปรับความเข้าใจกันยังไงคะพี่กัน
อุ้ย เขาเขี่ยขี้ตากันด้วย
ยังไม่เคยโกรธกันจริงๆจังๆครับแต่ทุกครั้งที่เรารู้สึกว่ามีอะไรอยากจะบอกมีอะไรอยากจะคุยเราก็จะคุยหลังจากนั้นเลยแบบมีอะไรติดใจไหมหรืออยากจะปรึกษาเรื่องอะไรไหมอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับ แบบโอเคไหมหรือว่า ไม่ชอบตรงไหนหรือเปล่าหรือว่าตรงไหนที่ว่าดีตรงไหนไม่ดี
มองตาพี่
อยากให้น้องมองตาทุกคน
แล้วก็ จะคุยกันเลยเคลียร์กันเลย
ครับ
มองตาก็รู้ใจ
จะสบายใจมากกว่าเดิม
มองใจก็รู้เธอ
ลุ้นต่อตั้งนานก่อน
สุดท้ายนี้ก่อนหน่อยฮะขอบคุณอยากขอบคุณเลยกันสุดท้ายนี้ขอบคุณซึ่งกันและกันหน่อยอ่ะ
ครับผม ขอบคุณพี่ออฟก่อนเลยครับ
ใช่ครับขอบคุณพี่ออฟมาก
ขอบคุณพี่ออฟที่ใจครับใช่ครับทำให้นัทได้มีโอกาสมาเวิร์กช็อปเจอกับพวกเราตอนครั้งแรก
รูปแกงพี่ออมมากเวอร์
ๆไว้
แล้วก็ทำให้ได้มีโอกาสรู้จักนัทได้มีโอกาสทำงานร่วมกันใช้ชีวิตร่วมกันมาหลายปีแล้วก็คิดว่าเนี่ยคือน้องรักผม
ไม่จะจบแล้วเหรอ น้องรักว่ะ
แต่ตอนนั้นนะ
ผมก็ขอบคุณพี่ออฟที่ติดต่อนัทมาในวันนั้นทำให้นัทได้แบบเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวที่แบบว่าอบอุ่นมากๆอย่างนี้ทำให้แบบว่าได้มาเจอแบบพี่แม็กก็เป็น
น้องรักหรือที่รักก่อน ฮะ
partner ที่เรียกได้ว่า สุดยอดครับ
นี่อ่ะอยากจะขอบคุณเลยแฟนคลับที่ support พวกคุณไหม
ผมก็อยากจะขอบคุณแบบว่าขอบคุณแฟนคลับขอบคุณหมามีขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ได้ดูผลงานของพวกเราแบบว่าไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรืออาจจะเป็นแบบว่าเวลาพวกเราไปทำคอนเทนต์หรือทำรายการอะไรต่างๆครับแล้วก็ได้แบบรู้สึกชื่นชอบพวกเราแล้วก็มาติดตามพวกเราเองก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็พวกผมนัทกับพี่แม็กซ์แล้วก็แบบทุกๆคนก็มีความสุขมากๆครับที่แบบได้รู้จักกับ
ใช่
ใช่ support อยู่เสมอนะจ๊ะ
ทุกคนคอยมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราในทุกวันนี้ครับผมก็
เชื่อว่าทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ก็คือ support น้องเต็ม
ดีใจมากๆครับผม
สุดท้ายนี้ฮะช่วงที่ยากที่สุดของรายการเราก็คือการปิด
ที่
ปิด
รายการ
ครับ
วันนี้ฮะเราจะให้แขกรับเชิญเป็นคนปิดรายการให้เราครับเอาง่ายก่อน
ครับ ก็
มีอะไรให้ติดตามบ้างหลังจากจบซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อไปแล้ว
คือ จริงๆเราก็จะมีผลงานให้ติดตามเรื่อยๆครับผมแล้วก็นอกจากพวกเราก็จะมีค่ายมันดีก็จะมีอีกมีจิมมี่ทอมมี่เน็ตเจมซีนิว
ใช่ครับ
ยิมติวเตอร์นะครับผมก็ให้ติดตามพวกเรานะครับทาง
ใช่
ยิมติวเตอร์แล้วเรือนี้มาแล้ว
IG Instagram ก็จะไปโพสต์กันเรื่อยๆครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมแล้วก็
ใช่ครับ
ฝากด้วยนะฮะ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองคนด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผมก็
ก็
รายการของเราวันนี้
วันนี้
นี่อารมณ์ไหน วันนี้อารมณ์ไหน <laughs> ตอมอรีแอค ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับรายการวันนี้อารมณ์ไหนนะครับ มันเป็นรายการใหม่ และก็มีอะไรครีเอทีฟเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม อย่างเช่นการมองตากันแล้วตอบคำถาม อย่างเช่นการแบบมี mood อารมณ์แล้วก็คุย blah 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 นะครับผมก็เป็นอะไรที่รู้สึกน่ารักดีก็หวังว่า EP ต่อไปจะมีเน็ตเจมส์ซีนุ่นนิวแล้วก็ติวเตอร์ยิม
แล้วก็ในเจมส์ซีนิวติวเตอร์ยิมแล้วก็แม็กนัทแล้วก็มีแม็กนัทอีกรอบแล้วก็ติวเตอร์ยิมแล้วก็แม็กนัทแล้วมีเนเจมส์
เนี่ยประมาณ 10 เทปได้ก็มีแขกรับเชิญเยอะมากๆเลยนะครับผมตอมอบอกได้เลยว่าเฮ้ยอยากดูต่อแล้วนะจ๊ะสำหรับแม็กนัทวันนี้นะครับผมพอเราได้เห็นการที่เขามาสัมภาษณ์กับคนที่สนิท เราจะรู้เลยว่าเขาเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น แล้วทำให้เรารู้ว่าพี่แม็กคลั่งรักมากเลย เรารู้สึกว่าเขาจริงๆแล้วเขา concern เขากังวลหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับที่ว่าเขาอายุเยอะกว่าอายุน้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยเขา concern มากๆนะแต่เขาก็ทำดีที่สุดของเขานะครับผมทำให้แม่ๆของน้องนัทเนี่ยสามารถพิสูจน์ในตัวตนของเขาได้นะครับผมก็บอกได้เลยว่าพี่แม็กเนี่ยเป็นผู้ชายที่อบอุ่นจริงๆ ตอนนี้คือเหลือเสือที่แบบไร้ลายแล้วอะไม่มีลายแล้วตอนนี้ก็เป็นแบบ เสือตัวน้อยแล้วที่คอยอยู่กับน้องนัทนะครับผมบอกได้เลยว่าคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่ทุกคนต้องควรติดตามนะจ๊ะ โอเคครับผมสุดท้ายนี้นะผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ตมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ยังไงมีอะไรพูดคุยเข้ามาในกลุ่มกันได้นะครับผมมีทีมงานเราต่ออยู่นะจ๊ะวันนี้ตมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อันยอง